นี่ไม่ใช่การแข่งขันโอลิมปิกหรอกค่ะ แต่เราจะปั่นจักรยานพาเที่ยวชมมรดกโลกที่จังหวัดสุโขทัยนะเอิงเอย อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเมืองเก่าที่เล่าเมื่อไหร่ก็ภูมิใจกันทั้งประเทศ มีวัดช้างล้อมเป็นโบราณสถานอันสำคัญและโด่งดัง ลัดเลาะไปตามทางแห่งอดีต ก็เลยมาโผล่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยเมืองเก่า ที่ทิ้งเตาเผาเครื่องสังคโลกโบราณ ไว้ให้พวกเราได้ศึกษากันค่ะ แม้จะเหลือซากเศษปูนเศษอิฐก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์นะคะ นั่นๆใครเอาของเข้าไปน่ะโดนตามไปเอาคืนไม่รู้ด้วย